คุณ
ไม่ติดขน อันนี้เหรอ
อันนี้ไม่ติดขน
อืม อืม ไม่โอกโลก
ก็ ลูก
ชื่อว่าโลชั่น
กูเกี่ยว
โลชั่นโตเกียว
คือไม่ได้ไป
พี่น้อง
ไม่เขา
ขาวมาก
อะไร
พี่น้อง ไม่ติดขน
ไอ้หญิงขน
ไม่ติดเบาะ
แม่ทาทา
ทา ทา ทา
อยากทา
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 อ่ะได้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 
อยากทา
อะไรแม่ทำให้นิดนึงนิดนึงอ่ะทานิดเดียวนะคะ มันเป็นโลชั่นผู้ใหญ่นะคะลูกอ่ะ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 ทาค่ะ
เขา
ขาว
เป็น
ไม่ติดขน
เขาเขา
อืมเอาข้างนี้ด้วยอ่ะ
เขาอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่แม่
อ่ะดมดูซิหอมไหม
หอม
หอมมากไหมคะ
หอม
อืม
ไม่หอม
โอ้ โอ้ยหอมมาก อยู่ดีๆก็เบาขึ้นมาไม่ติดขนมาสั่นพี่น้องข้อยก็เลยหยิบโลชั่นให้ โลชั่นน้องโตเกียว
อันนี้ของเด็ก
อืม ของเจ๊ ของเจ๊ตะเหรอ โลชั่นน้องโตเกียว <laughs> ของเจ๊ตะ โลชั่นที่ทาและขาวและหอมในหลอดเดียว อืม แม่จุบกันเจ๊เป็นบอกเป็น อืม เอาทำหน้าตาอย่างนั้นทำไมอ่ะ อุ๊ยทำหน้าตาแอ๊บแบ๊วหน่อย แอ๊บแบ๊ว อืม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 แอ๊บแบ๊ว <laughs> อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์น้องโตเกียวแบรนด์แรกนะคะ ชื่อว่าโลชั่นน้องโตเกียว เดี๋ยวคุณแม่ลงรีวิวให้ดูใต้คลิปด้วยนะคะ อ้าว บอกสิว่า รีวิวให้ด้วย บอก เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี <laughs> พี่น้องผู้ใดใส่อยู่กับรีวิวให้แน่เด้อ บ่ว่าไรเบิ่งรีวิวออกข้างล่างเดี๋ยวแลนรีวิวให้เบิ่ง อืม เอาเบาไป
ถู
ถูขาวหอมในหลอดเดียว
ถู
มีกันแดดในตัวมีวิตามินบำรุงผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น
แม่ ขน
ท้าให้ลองในเจ็ดวัน
ไม่ติดขน
ไม่ติดขน แน่นอน
มันไม่ขนแม่จ๋า
จ๋าหอมด้วยหอมมากหอม อืม หอมมาก
หอม
อ่ะดมมือหอมไหม
หอม
โอ้ยหอมจังเลย แม่ตัวหอม เพราะว่าใช้โลชั่นน้องโตเกียว ใครที่ใช้อยู่นะคะ หลอดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แม่
อ่ะ หลอดละสามเก้าเก้า สองหลอดส่งฟรี สิบหลอด สามพัน เอาไปเลยส่งฟรีพร้อมเปิดบิลเป็นตัวแทน ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจได้เลยนะคะ สั่งซื้อกับตัวแทนได้ทั่วโลกทั่วประเทศ ใครอยากเป็นตัวแทน สั่งกับแม่ทีมได้เลย เลือกแม่ทีมนะคะ ใครที่อยู่กับแม่ทีมคนไหน ก็สมัครกับคนนั้นได้เลยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า โอเค โอ้ยนี่ตะนี่ตะขี่หรือตดลูก <laughs> โอเคนะคะ
ไม่เอา
ใครที่ใช้อยู่รีวิวให้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ